ล่าสุดมีข่าวพ่อเลี้ยงทำอนาจารลูกสาววัยสิบขวบ กับรปภข่มขืนเด็กป ห้า ทั้งสองเคสเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัวแต่อย่างใด เรื่องการแต่งตัวไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะพวกคลั่งเด็กไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าลูกคุณจะแต่งตัวยังไง ช่วงนี้เบียร์เห็นว่าใน TikTok มีการ discuss กันถึงเรื่องการแต่งตัวของเด็กๆนะคะ บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยที่ผู้ปกครองแต่งตัวให้เด็กอาจจะดูสาวหรือดูอะไรก็แล้วแต่ และมีการตักเตือนและให้ระมัดระวังถึงพวกคลั่งเด็ก แต่เบียร์อยากจะบอกว่าเรื่องการแต่งตัวไม่ใช่ประเด็นหลัก สิ่งที่จะต้องโฟกัสจริงๆก็คือการไม่ไว้ใจให้ผู้ใหญ่คนอื่นอยู่ใกล้ชิดกับลูกเรา หรือดูแลลูกแทนเราค่ะ การดูแลลูกเราอย่างใกล้ชิดนั้นเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ ทีนี้มาพูดเรื่องการแต่งตัวนิดนึง การที่เด็กๆแต่งตัวสวยๆมันก็ไม่ผิดนะคะ เพราะพวกคลั่งเด็กไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าลูกคุณจะแต่งตัวยังไง แต่ถ้าพวกเขาคลั่งเด็กก็คือคลั่งเด็กค่ะ ต่อให้จะใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อย คลั่งเด็กก็คือคลั่งเด็กค่ะ เราไม่สามารถห้ามให้ใครเนี่ยไม่เซฟรูปเราไปได้หรอกค่ะ แม้กระทั่งรูปของเราหรือลูกของเรา ไม่ว่ารูปใครก็ตามที่ตัดสินใจเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้ว สำหรับเบียร์ไม่ว่าใครจะแต่งตัวแบบไหนเนี่ย แค่ถูกกาลเทศะก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ มันก็เหมือนเคสการข่มขืนแหละค่ะ ที่จริงๆแล้วเหยื่อไม่จำเป็นต้องแต่งตัวล่อแหลมก็สามารถโดนได้ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งอะไร ลูกจะแต่งอะไรแล้วมีความสุข สวยสดใสก็ทำไปเถอะค่ะ แค่เราต้องสังเกตคนรอบตัวที่อยู่ใกล้ชิดกับเราตลอดต่างหากค่ะ การที่ลูกคุณแต่งตัวเรียบร้อยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหลีกเลี่ยงพวกคลั่งเด็กได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงต้องโฟกัสที่คนใกล้ตัวต่างหากค่ะ และความปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่องการแต่งตัว เบียร์จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะไปโทษการแต่งตัว ทุกคนก็ลองดูไอดอลเกาหลีหรือไอดอลในไทยสิคะ หลายๆวงก็เริ่มเดบิวต์กันตั้งแต่อายุน้อยๆ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทั้งเต้นทั้งแต่งตัวจัดจ้าน เด็กๆเหล่านี้ก็ฝึกฝนสิ่งเหล่านี้มา เพื่อทำความฝันของตัวเองถูกไหมคะ สุดท้ายแล้วเราต้องไปนั่งโทษเรื่องการแต่งตัวจริงๆใช่ไหมคะ ในขณะที่พวกเขาก็แค่ทำตามความฝันก็ต้องเลือกเอานะคะว่าอยากให้ลูกพัฒนาตัวเองทำตามความฝันหรือไม่ หรือต้องห้ามทำสิ่งเหล่านั้น เพราะกลัวเปโด ทีนี้ก็จะวนมาที่เรื่องเดิมค่ะ ว่าเราควรปลูกฝังสั่งสอนเรื่อง boundary ในการสัมผัสตัวไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ boundary ณที่นี้หมายถึงขอบเขตค่ะ สอนอย่างตรงไปตรงมานะคะ อย่างเช่น บอกลูกว่าอวัยวะส่วนไหนที่ไม่ควรมีใครมาจับเล่น หรือสัมผัสเล่นค่ะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะไปโทษเรื่องการแต่งตัว หรือการกล้าแสดงออกของเด็กค่ะ พ่อแม่ที่ใส่ใจลูกก็ควรจะต้องสอนลูกแบบนั้นค่ะ ล่าสุดมีข่าวพ่อเลี้ยงทำอนาจารลูกสาววัยสิบขวบ กับรปภข่มขืนเด็กป ห้า ทั้งสองเคสเนี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัวแต่อย่างใด เคสแรกแม่แท้ๆไม่อยู่ เพราะว่าไปทำงานหรืออะไร แล้วก็ปล่อยให้อยู่กับพ่อเลี้ยงแค่สองคน เคสที่สองก็คือในโรงเรียน ทั้งสองเคสเนี้ยเกิดขึ้นก็เพราะว่าความบกพร่องในการดูแลเด็กๆค่ะ ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าการแต่งตัวมันไม่ใช่ประเด็นหลักๆนะคะ ทั้งสองเคสเนี้ยก็อยู่ในที่ที่เราคิดว่ามันควรจะปลอดภัยใช่ไหมคะ ทีนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องสอนเด็กแม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม ถ้าเขาเริ่มรู้เรื่องแล้ว เราควรสอนเขาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ว่าสิ่งไหนควรสัมผัสได้หรือไม่ได้ หรือถ้าใครทำอะไรให้มาบอกเลย ห้ามกลัวห้ามเกรงใจ ต้องรีบมาบอกค่ะ ก่อนที่มันจะเลยเถิดขนาดนี้